เฮาแล้วเฮาแล้วเอาดอกไม้มา <laughs> ไล่สดแล้ว <laughs> สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุขุมทุกคนค่ะ สวัสดีเพื่อนเพื่อนบ้าน YouTube ค่ะ มา วันนี้ไลฟ์สดจากหน่วยเนาะค่ะเนาะบ่ได้ลงคลิปเลยค่ะพี่น้อง บรรยากาศ สวยๆงามๆอยู่ในวัดนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณที่แวะมารับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ ถ่ายรูปกัน <laughs> ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุก love ค่ะแวะเข้ามากด love love ให้หน่อยด้วยค่ะพี่น้อง บางคนผมมารู้นะคะนะกดไข่ปลาสามไข่ด้านขวามือนะคะ แล้วก็กดไลค์นะคะ บรรยากาศอยู่ในวัดค่ะ วันที่ยี่สิบเอ็ดนี่เนาะค่ะเนาะ สองสามมือเป็นนี่ค่ะพี่น้อง งานพุทธาภิเษกเบิกเนตรองค์พระปฐม อันนี้สุ่มนะคะ ตกแต่งบ้านแล้วนะคะเนาะ อันนี้เป็นหอระฆังค่ะ พุทธาภิเษกหอระฆังแล้วก็ ศาลาลงทานหลังแดงเลยค่ะ แล้วก็ พระพุทธรูปใหญ่ พระปฐมปางมารวิชัยค่ะ ค่ะเตรียมงานเนาะค่ะเนาะ วันที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาค่ะ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองนะคะเนาะ ทุกคนพี่มนต์สวัสดีค่ะ อ่าขอบคุณที่แวะมาค่ะอู้ยบรรยากาศดีมากเลย <laughs> ดีเนี่ยถ่ายรูปกันใหญ่เลย ค่ะขอบคุณค่ะ อู้ยไม่ ก็ได้ลงคลิปเลย ค่ะจัดงานนี่ค่ะเตรียมงานค่ะคุณพรพิมลค่ะ มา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 เอาบุญกับป้าดา <laughs> ยังตกแต่งไม่เสร็จนะเนี่ย <laughs> เฮ้ยสวยๆงามๆทั้งนั้นเลย <laughs>
ทายไปล่ะ ใช่เหมือนเหรอเนี่ย เอองามจากท่ายจัดการนะจังหวะ
รูปผมลง <laughs> สวยค่ะคุณมนต์ <laughs>
ได้รูป
ยังไม่ค่อยมีเวลาลงคลิปเลยป้าดาจะไลฟ์สักชั่วโมงนะคะ
เอานาลา
<laughs> เอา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  มาค่ะคุณมอนมาเอาบุญกับป้าดา งานพุทธาภิเษกเบิกเนตรองค์พระเจ้าใหญ่ค่ะหอระฆังกับศาลาลงทานร่วมกัน
หางามๆได้ยังเห็ดกี่ไร่ให้เจเวนะ
ที่บ้านป้าดาเองค่ะ
เยี่ยมมันบ้านเลย
<laughs> โอ้มัวแต่เตรียมงานไม่ได้ไปไหนเลยคุณมนค่ะ อุ้ย อากาศร้อนร้อน อันเนี้ยเย็นเย็นนะมีลมมาหน่อยนึง นี่ค่ะ
ไปไปโทษโทษ
ค่ะสาธุสาธุค่ะ บุญรักษาคุณพระคุ้มครองค่ะ ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ถามเสียบไหม
ค่ะสวัสดี เอฟ ซี ค่ะ สวัสดีลมบนด้วยนะคะ มาเด้อพี่น้องผู้ใดอยู่ไกลมาเอาบุญน้ำปลาค่ะ
เต่าห้าแปง ห้าลิปสติก
ตรงคุล่างห้องไห้ค่ะบ้านป้าดาเพีย น่าจะมีงานใหญ่เนาะค่ะเนาะ พุทธาภิเษก เบิกเนตรองค์พระปฐม ฉลองหอระฆังศาลาลงทานด้วยค่ะ ร้อนมากค่ะคุณมนที่นี่ก็ร้อนค่ะ
ทำแอลนั่นน่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่บ้านป้าดาค่ะ ชื่ออะไรเนาะป้าดาอ่านไม่ออก <laughs> อ่านไม่ออกค่ะ เลิฟสามขอบคุณมากค่ะ <laughs> กำลังสนุกเลยถ่ายรูปกันใหญ่น้องกวางอู้ยสวัสดีครับ
กินกับพ่อกิน
ขอบคุณครับ โอ้ย
จะได้กินนะ เออสองขานี่ไปแน่นี่โอ้นี่
<laughs> กำลังสนุกถ่ายรูปกันใหญ่เลยค่ะ มาน้องกวางมาเอาบุญกับป้าดาค่ะ งานพุทธาภิเษกองค์พระเจ้าใหญ่โอ้โหนางงอม <laughs> นางงอม <laughs> ไม่ใช่นางงามนางงอม
ก็เลยเห็นหน้าเลยมือบัง
ค่ะ บ้านเล็กๆค่ะ สนุกสนานค่ะ อันนี้เป็นซุ้ม
ไปนั่งนั่งใช่นี่งานเลี้ยงกันเจ้ามานั่งเรียงกัน
<laughs> จับขังไว้เลย จับขังไว้เลย <laughs>
เต้าสุโขทัยมาออกมาทายทายทาย
นะ นานๆจะมีทีนึง งานบุญใหญ่นะคะ สาธุสาธุครับ บุญรักษาคุณพระคุ้มครองครับ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะ
มีปังตั้งรัก
เฮงๆรวยปังรวยปังปังกันทุกคนค่ะ เยี่ยมนะแม่ละเยี่ยม
จิมมี่
ใส่แจนายใส่แจไม่ได้
พ่อพ่อยังรั่วอะไร
<laughs> มีโทรศัพท์เครื่องนึงป้าดายังใส่แจตรงนี้ไม่ได้เลยครับ <laughs> สนุกกันใหญ่เลย เสียงเพลงอีกโอ้ยตายแต่ว่าเสียงเพลงมาละ ได้ยินเสียงเพลงไหมคะ ได้ยินเสียงเพลงไหมคะคุณมน
เบิ่งเอาเบิ่ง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 น้ำกันเบิ่งงามงามผู้เฒ่าผู้หญิงคืองามผู้ดูแค่เฒ่ายังงาม
ยุ้ย
สามนึงก็นี่ สี่ละ
สวัสดีค่ะน้องกวางทักทายจากคุณพรพิมล Channel นะครับ
เออ คืองามแต่ละ
<laughs> เฮ้ยทำงานกันมีความสุขค่ะคุณมนค่ะ
โอ้ยบัดชายลูกว่างามแต่
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี ลมบนด้วยนะคะ
เออ
สนุกสนานกันใหญ่เลย
เดี๋ยวตู่ใส่แว่นตา
มาค่ะมามามาเอาบนน้ำปลาดาเด้อค่ะคุณนุ้ยค่ะสวัสดีค่ะ คุณนุ้ยพาลุย
เห็นเลยได้ล่ะ
<laughs> กำลังสนุกสนานกันเลย
ท้ายออกไปได้ล่ะเนาะ เดี๋ยว ลงสุดไหมวันยัง สูตรใหม่มันยังไง
ภาษาอังกฤษชื่ออะไรสวัสดีค่ะน้องกวางค่ะ แต่แล้วแต่แน่คุณนุ้ยขอบคุณคุณนุ้ยขอบคุณน้องกวางขอบคุณคุณพรพิมลนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทั่วประเทศทั่วโลกเลยค่ะ
ไป ไปแล้วนี่ มันทิ้งเอาไหมแอบทิ้งนะยก เอาไหมยกมันทิ้ง
กำลังตกแต่งไฟกำลังสวยอยู่
ยังมีซีรี
ฮะ
มาแบบพ่อสามไปสายมาได้ไทยไหน ถ่ายรูปต้องไปเยี่ยมมึงกันน่ะ บ่ได้ถือมาน้ำ
น้องกวางเอง
ชาติแบต
ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ เอฟ ซี
พุ่นยายดาไทยอยู่ยายดา
ขอบคุณลมบนด้วยนะคะ โอ้ย เอาถ่ายถ่ายถ่ายรูปเลยถ่ายรูปเลย
ยายดาส่งให้มันเอาไป เออ
ไลฟ์สดอยู่ไลฟ์สดอยู่ถ่ายไม่ได้
ไล่สดแล้วก็ส่งไป
มีโทรศัพท์อยู่เครื่องนึง <laughs>
สวยสวยสวย
สวยสวยสวย
เอองาม
ข้างนอก
งามค่ะ
ข้างนอกกำลังประดับ ประดับประดานะคะเนาะ ดูนะ สวยมาก นี่ค่ะจะ ฉลองหอระฆังฉลองโรงทานนู่นศาลาแดงๆแล้วก็นี่พุทธาภิเษกองค์พระปฐมเบิกเนตร ปางมารวิชัยค่ะ เน็ตประดาชัดไหมคะ ป้าดาเดินไปดูก่อนว่าเน็ตจะถึงไหม <laughs> ป้าดาใช้ไวไฟ เจ้าภาพค่ะ มีเจ้าภาพใหญ่มา แดดมากเลยค่ะ <laughs> แดดมากมากอุ้ยร้อน บรรยากาศ ให้โยงสายสิญจน์ <laughs> วันที่ยี่สิบเอ็ดกุมภายี่สิบเอ็ดยี่สิบสองค่ะ เจษฎาบงชาแนล มาอีกแล้ว <laughs> ขอบคุณครับ น้อยประดับประดา เลิฟสี่ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ งานพุทธาภิเษก ชัดไหมคะ <laughs> เน็ตมาถึงหรือเปล่าก็ไม่รู้ ขอพรองค์พระเจ้าใหญ่ค่ะ สูง สูงสิบห้าเมตรค่ะ หน้าตักกว้างห้าเมตร นู่น สูงมาก สวยงามมากค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณมนต์ขอบคุณน้องกวางครับ ขอบคุณน้องเจษฎาพงศ์ขอบคุณคุณนุ้ยค่ะ ขอพรพระเจ้าใหญ่ค่ะ องค์พระงามมากค่ะ งามค่ะ สวย <laughs> ใครมาก็บอกว่าสวย อันนี้เป็นมีระฆัง ระฆังเล็กๆเลยค่ะ อันละแปดร้อยบาท ป้าดาอันนึงแล้วก็พี่น้องญาติญาติ ป้าป้าลุงลุงคนละอันละอันละอัน ใส่ไว้ แดดค่ะแดดมากเลย <laughs> ดูสิ มองไม่เห็นอะไรเลยแดด นี่ค่ะจะได้ฉลองนี่ค่ะเบิกเนตร พุทธาภิเษกเนี่ยค่ะคุณมนต์ค่ะ ยังโยงสายสิญจน์ยังไม่เสร็จแดดมันหยุดก่อน <laughs> มาตรงลานตรงนี้ค่ะจะได้โยงหมดเลยมาตรงนี้มาตรงนี้เลย มาเล็กๆอยู่กลางทุ่งกุลา ร้องไห้ค่ะคุณมน นี่ ค่ะขอบคุณลมบนทุกท่านนะคะที่แวะเข้ามาค่ะพี่น้องทุกคนทุกคนมาเอาบุญน้ำปลาดาเด้อค่ะ งานพุทธาภิเษก องค์พระปฐมปางมารวิชัย สั่งมาได้ห้าปีแล้วค่ะ ได้โอกาสเลิกดีงามดีค่ะมีเจ้าภาพเพิ่นมาสร้างแล้วขอบคุณมากฉลองนะคะเนาะ โอ้โหแดดมากเลยค่ะคุณมนต์ค่ะ แสบตาเลย แสบตาแสบตา อุ้ยออกแดดหน้ามืดเลยค่ะคุณมนต์ <laughs> ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ อืมใครน้ำในแม่ลูกแหม <laughs> ย่างไว้ไว้เอื้อยย่างไว้ไว้มาถ่ายน้ำเพลิน ถ่ายน้ำเนี่ย
ไปถ่ายน้ำเนี่ย แต่งตัว
<laughs> โอ้ยเสียงเพลง เสียงเพลงค่ะป้าดาปิดเสียงเพลงค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ
งามขนาดนั้น อ้อกล้องเขาก็ขาวเนี่ย
คุณบุญมาสวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุก love ค่ะ เสียงเพลง <laughs> ป้าดาปิดเสียงเพลงค่ะ เสียงเพลงค่ะ เสียงเพลงป้าดาปิดเสียงเพลงค่ะกำลังตกแต่งปิดผ้าอยู่ค่ะ <laughs> ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุก love นะคะ ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณทุกบ้านทุกกำลังใจนะคะขอบคุณ เอฟ ซี ทั่วประเทศนะคะเนาะ ดาปิดเสียงเพลงค่ะ เปิดเสียงเพลง ทานเขาไปแก้หลังบ้านค่ะ นี่กำลังประดับผ้าอยู่ค่ะ มาอยู่กลางทุ่งนาเลยค่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะคุณมนขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณน้องกวาง ขอบคุณคุณนุ้ย ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ อู้ แดดยิ่งจะฮ้อนคักแท้ เอออาจารย์ปิดเสียงเพลงให้เหรอ
ขายเขาว่า
<laughs> อาจารย์ปิดเสียงเพลงให้แล้ว
รอบก้อนมันซื้อไปอันนั้นดำปื้อบ้านสักอยู่ เสีย
นี่น้ำขายบ้านเนี่ย
ไอ้ห้อยอันนั้น
น้ำขายบ้าน
โอ้สุดท้ายเขาห้อยเขาเรียกเขาเหมือนแม่
โอ้ยข่อยกระดำข่อยกระดำซักบ่
พลาดไปอันแล้วมันนั่นอันนี้
จับหลายคนหลายติ
เรียกตัวสุดท้ายเนาะ ผู้ใหญ่บ้านได้ตัวหนึ่งว่ะ
เอา <laughs> โอ้ยขอโทษขออภัยด้วยค่ะพี่น้องเบียดประดามเหมือด <laughs> ค่ะ ขออนุญาตลงแล้วค่ะเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะขอบคุณทุกการรับชมค่ะ ห้องอีหยังอีกนะเนาะกาจะไปกินผักจะไปกินบักพีบักเขือเทศเด้อกาเอ้ย ค่ะ ขออนุญาตลงแล้วค่ะเนาะ ค่ะขอบคุณ เอฟ ซี ทั่วประเทศค่ะขอบคุณเพื่อนบ้าน YouTube ทุกท่านนะคะ สุดท้ายก็ขอคุณพระศรีรัตนตรัยปกปักรักษาปกป้องคุ้มครองขอให้มีความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าไข้เฮงๆรวยๆกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ